กูไอ้เราก็ดูอ๋อน่าจะเป็นนี้มาแล้ว
จระเข้ในท่อน้ำมันมีอยู่จริงเว้ย
เหี้ยแล้ว
เอาจริงๆนะจระเข้ถ้าเลี้ยง
จะโดนแดกไหมเนี่ย
เหี้ยแบบ
ในที่ที่ไหนอะ
เขาก็เล่าเคยเล่ากันมาไม่ใช่เหรอว่าแบบมีเด็กคนหนึ่งที่เลี้ยงจระเข้แต่แบบไอ้เหี้ยขี้เกียจเลี้ยงเลยแบบทิ้งลงชักโครกอ่ะนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งเสือกไปโตในนั่นเลยแล้วไปโดนสารเคมีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นจระเข้ยักษ์ในท่อน้ำเลย
โดนจับแล้วโดนจับไปใช่ไหม
มึงดูหนังมากไปเปล่า
แล้วก็โดนจับไปในตี้ฆ่าตัวตายอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
เอ้ยอันนั้นก็ไอ้ เออก็น่าจะใช่อ่ะ
ดอนน่าโจน
ให้ผีเป่า เทียน ตรวจจับผีด้วย EMF แล้วก็ Ghost Writing
อ๋อวันนี้มันเกิดผีเหรอ
พี่ใต้ค่ะถ่ายคลิปอยู่ปะ
ถ่ายอยู่
โอเค
เออเมื่อกี้ผีแม่งโผล่เป็นตัวเลยเว้ยตัวบ้านที่
ทำไมเลย
ไม่
แล้ว
มาเมาส์มวยไอ้เหี้ยเขาบอกให้ทำมิซาโตะติดเซนโจใช่ปะ
อืม
แล้วบอกว่าลง clan war ดีขึ้นผมก็จัดไปเลยเว้ยจัดมิซาโตะแต่ลง PVP เว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยอีริยา damage เยอะแต่ตายไอ้เหี้ย
อืม
โดนขี้ตัวเองตาย
เอา
แล้วใครถือ EMF ไปอ่ะหมดแล้วเหรอ EMF อ่ะ
กูเองกูเอง
เชฟถือเชฟถือ
กูถือไปแค่สองอันเลย
งั้นกูถือหนังสือไปด้วยเลยแล้วกัน
กูได้ฝึกอะไรแค่สองอันอ่ะ
เจอปุ๊บโยนลงเลย
เฮ้ย
โอ้บ้านหลังนี้ด้วยไอ้สัตว์กูจะเข้า
ตอม
เฮ้ยลอง
เฮ้ย
เจอระเบิด
ใครเล่นไฟเมื่อกี้รู้สึกไฟกระพริบ
คิดไปเอง
ที่บ้านเลย
โยนของก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาของเพิ่มแบบ
เอานะพร้อมยัง
เข้าเลย
อ่ะ let's go
เอองั้นนำไปก่อนเลย
อันนี้ใช้มาเซ
อิราชัยมาเซ
เดี๋ยวคนของก่อน
บ้านสองชั้นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เว้ย
ตรงนี้เลยเหรอ
สามแล้ว
สามเลยเว้ย
สามโต๊ะกินข้าว
ไอ้เหี้ยตายตรงโต๊ะกินข้าว
อ้าวติดคอเปล่า
ข้าวติดคอตาย
เข้าติดคอตายไอ้ผีประเภทเลย
มึงไม่น่าสงสารวะเพื่อน มึงไม่น่าสงสารว่ะ
สามเลยตรงนี้สามโอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เขาตายในห้องกินข้าว
เฮ้ยเอาเจอเลยเอ้ยใคร
นี่ไงเอาหนังสือไปเขียนได้ผี
ใครใครไลค์ให้กูดูได้ปะ
อ่ะได้
ไปมึงไรดิ
สักคนสักคน
น่าสงสารสุดจัด
ไม่หายแล้ว
เออเนี่ยอุณหภูมิเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้ว10 11ไอ้เหี้ยเจอหน้าบ้านเลยว่ะไปไม่ต้องไปไหนไกลเลยว่ะ
ดีแล้วเหี้ยไม่ต้องไปไหนกัน
ผมเอาเครื่องเอาของไปแปะก่อน ตื้อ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 ไปเลย แปะ
Where are you?
เรากินข้าวอยู่ผีบอก
สามเลยเหรอ
แปะ
Show me yourself.
เหลี่ยมนี้แหละ
ถามของที่ชอบกินแกงเขียวหวานแล้ว
ยอด เจอตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยแหละ
เฮ้ย EMF ดังไหมเมื่อกี้ลืมถามเลย
ดังเลย
ดังดัง
เท่าไหร่
ฮะ
ดังสาม
โอ้สามเองเหรอ
ใช่สามเอง
เปลี่ยนเลยกูเตรียมกล้องเลย Camera get ready get ready for next level water
เทเคนเลย
โยนของไหม มึงเห็นจานไหมเห็นจานไหมกินข้าวอ่ะต้องมีจานดิ
จานเลยเฮ้ยมันขึ้น
ทำไมวันนี้มัน งานดีจังวะ
มันดีดดิมันดีขึ้นไปหน่อยแล้ว
Kitchen Room
เออ
ยาฮูปิวจาน
เฮ้ย
เอาอะไรดี
อุ้ยเชี่ยปิดไฟใส่กูเลยเหรอ
เหี้ยปิดไฟเลยเหรอ
เอาเลย
โอเค
เอาไอ้นี่
เออ
ปิดไฟปิดไฟก็ดีละน่าจะได้หานั่นได้ง่ายขึ้น
ไปไหม วะ
กูแค่ปิดกูแค่ขว้างจานเองอย่าทำกู
ผมเอากล้องไปด้วย
โอเคเขียนเขียนเขียน
Ghost Writing หลักฐานแรก
อุ้ยเขียนแบบสัญลักษณ์สตาร์นี่บ้า
ซาตาน demon ปะนี่เหี้ย
ใครมันเดิน moonwalk หน้าประตูบ้านวะ
แล้วไงเนี่ย
เหมือนจะ
รัส
ใคร
มีคนหลุด
ซีน่า ได้
เนี่ย
ใครอ่ะ
ก็ซื้อวิญญาณซาตานไปแล้วอะ
อ่ะ
พี่ต้อยตั้งตรงไหนกล้องอ่ะ
งั้นมึงตั้งตรงนั้นไปเดี๋ยวกูตั้งหันไปฝั่งนี้แล้วกัน
โอเคงั้นกูตั้งตรงนี้เลยไง
อ่าไม่มีรอยนิ้วมือนะไม่มีไม่น่ามี
ลองหา มีรอยไหม ไม่มีเนาะ
ไม่น่ามี
โอเค
ส่องกระจกอะส่องตรงกระจกส่องตู้อะดูดี
เออกระจก
ส่องแล้วส่องแล้วไม่มี
ปิดไฟก่อน
ตรงไฟมีไหมตรงไฟ
ๆนี่คิดว่าต้องมี EMF ว่ะ
เราไม่ได้เอา EMF มาเลย
EMF วางกูวางไว้โต๊ะเนี่ย
อ่ะอยู่โยนไว้แถวนั้นอันหนึ่งอ่ะ
ไหนวะ หาไม่เจอ
อยู่ตรงหน้า
แต่ถ้ามันล่าปุ๊บก็คือเราเรียบร้อยเลยนะ
อ๋อ อยู่บนโต๊ะ
เราได้ประกายเป็นแบบผู้ล้มโต๊ะกับมื้ออาหารแน่
คือกลายเป็นอาหารของมันไง กลายเป็นดินเนอร์ของมันนะพี่โอ
เฮ้ยเฮ้ยมี ghost orb มี ghost orb
โอ้โหกดออฟอีกแล้วสุดยอดอ้าวเตอร์ไม่
เย่ ไม่นะ
เอาแกว่า Shade Yurei Yokai
เอ้ยนั่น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 ปิดไฟอยู่ไหนสักจะถ่ายรูปโอ้ย
Hantu
มึงโกรธเหรอโยนจานต้องโกรธเหรอโยนอีกหนึ่ง
EMF 5เป็น Shade Spirit Box เป็น Yokai
ลองถามมันดิ
Hantu เป็นไอ้นี่ fingerprint
ยังไม่มีใครคุยกับมันอะ ตรงนี้7 องศา
เฮ้ยเท่าไหร่อีเมต
3 องศาเอ้ยสาม
สามโอเค
EMF สาม
Freezing เป็น Yurei
มา
แต่ไม่มี freezing นะ
รอดูไปเรื่อย
เอาอะไรเพิ่มดีไหม มีต้องเอาเพิ่มไหม
อ่าที่คุยกับผีอยู่ไหนอยู่กับใคร
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์มันปิดไฟอย่างเงี้ยเหรอ
ที่คุยกับผีอยู่กับใคร
อยู่บนโต๊ะเห็นวางบนโต๊ะไปเอาของมัน เตอร์ เตอร์ เตอร์เหรอ
ๆไปแล้วมั้ง
เตอร์หายไปแล้ว ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว ไม่ เออเอาไอ้นี่ไปติดไอ้นี่ไปติดเลย
Where Where are you Where are you
จานมีไม้กางเขนไม่หยิบไปซัก
เหี้ยไม่กูไม่ติดเหรอวะ
โอ้ ติดดิแต่เมื่อกี้ไฟกระพริบอยู่ไม่เห็นเหรอ
ดอนน่าโจน
กูติดตรงนี้ติดไอ้นี่เอ้ย
Where are you Where are you?
กล้องกูอยู่นี่โอเคเอากล้อง
How are you?
เตรียมกล้องละ
ผีชื่ออะไรนะผีชื่ออะไร
ดอนหน้าโจร
ตอนนั้นจน
Show me yourself.
เชี่ย
เย็บภาษาไซ
Give us a sign.
Fingerprint ไม่น่ามีแล้วใช่ไหม
Donna Jones, give us a sign.
เดี๋ยวผีมันตอบเมื่อเราอยู่กันกี่คน
เออว่ะลืมไม่อ่านเลย
โอลี่โอลี่
อ๋อทุกคน
นี่ใช่ไหม โอเค ปิดไฟเชี่ย
Give us a sign.
แม่งปุ๊บมีไฟผีก็มันจะคงตอบอ่ะ
ไปหน้าบ้าน
Show me yourself.
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดโอเคปิด
โอเคปิดให้หมดปิดไฟปิดไฟฉายด้วย
เปิด อันนี้เปิดไหนเนี่ย
อันนี้ UV ไม่เกี่ยว
แล้วไฟอันนี้เปิดไหน
How old are you?
เฮียกูตกใจเสียงซุปมากกว่าเนี่ย
โอเค
How old are you?
ตากล้องรอไว้ standby ไว้
กูไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมา
Show me yourself.
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลเดินกันเลยขึ้นเพื่อน
เฮ้ย กูค้างเลย
ค้างเลย เพื่อน
How old are you?
อุ้ยเหี้ยตกใจ
แล้วมึงไปถามข้างนอกทำไมวะมึงเข้าไปถามข้างในสิวะ
ไม่กูมาเช็คไมค์เฉยๆ
อ๋อ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
เอามืออาชีพ
ทำให้คุย
เราให้มืออาชีพเข้าไปดูนะ
How old are you?
<laughs> เชี่ย ไปแล้ว
มืออาชีพมืออาชีพ
Where are you? แป๊บนึงนะ How old are you?
ค่าสมองเราไม่ค่อยลดเลยว่ะ
How old are you?
ไอ้
Where are you?
ถ้าเราด่ามันเรื่อยๆมันจะโกรธใช่ไหมไอ้ฮัน ตู
Where are you?
ใช่
เฮ้ย
มีใครเอาเกลือไปโรยยัง
อะไรอะไร
เชี่ยไม่มีคนเดินอยู่ข้างๆหูกูไอ้สัตว์
ใช่
กูอยู่ข้างๆมึงยังไงล่ะ
เชี่ยดินเนอร์คือต่อไป
เฮ้ยเขียน เขียนเขียน
ฮะ ขีมันเขียนใช่มันเขียน
เฮ้ยมันก็เขียนนี่หว่าไอ้สัตว์กูหลอนอะไรเนี่ย
ใช่มันเขียนมันเขียน <laughs> ใช่มันเขียน
อะไรของมึงเนี่ยคุณโอ
หลอนแล้วไอ้เหี้ยยัดแม่
<laughs> ใช่มันเขียน
หลอนว่ะ
เกลือไป
โอ้โหมันเขียนสองเท่าไม่เติมดูดิ
เอ้ย
เมื่อกี้มันเขียนวางหน้าบ้านเนี่ยแต่วางไว้ดักหน้าห้องไว้แต่ผีแม่งออกมาฆ่าพี่ซุปได้
บ้าเลยผีไม่กลัวเลย
ใช่ มันไม่กลัวมันเดินผ่านไปเลยมันเล็งแบบมันเป็นผีญี่ปุ่น นะ
Where are you?
ไม่ไงเขียนแบบเฮียตบทิ้ง
เฮ้ยมันเหยียบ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 
Where are you?
เหยียบเกลือ
Where are you?
เฮ้ยเอาเชี่ยตกใจ
ไอ้ ง่ายเฮ้ย Where are you?
เอาเทียน
อ่ะเอาวันเกิดเหรอ Happy birthday to you.
ไม่ ไม่อะมันมี quest ให้เป่าเทียนมันเป่าเทียน
เฮ้ยเชี่ยตกใจ
เอา
<laughs> กูตกใจซุปนึกว่าผี
Where are you?
Where are you?
มึงถามดิ where the fuck are you
Where the fuck are you, bitch?
มันต้องอะไรนะพูดอะไรนะ
ความหมด
แมนอะไรมันพูดอะไรนะอะไรที่มันบอกหน้ากระจกหน้ากระจกแล้วมันจะเป็นผีโผล่มา
Bloody Mary อะไร
Bloody Mary เหรอ
Bloody Mary
เนี่ยมึงเอาคำนี้มาพูดเลยเหรอ
ก็มันให้ พูด
Bloody Mary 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 Bloody Mary
เหมือนกูจะพูดกรอกหูเองไงก็ไม่รู้
มึงพูดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยผีก้นตีน
เออลืมไปวันนี้เตอร์มาเล่น Stardew ด้วยนี่หว่า
ใช่
ต้องจัดซะหน่อยนะ
ในสุดเตอร์ก็มีบ้านแล้ว
ไปดิ เหี้ยพวกมึงใครเปิดไฟปิดก่อนปิดไฟฉายก่อน
มันเปิดปิดไฟหน้าบ้านเล่นมา
เฮ้ย
เท่าไหร่
3
เท่าไหร่เท่าไหร่สามเนี้ยโอ้
3 How old ไม่เปิด How old are you
วางเกลือเลยหลายจุดเผื่อมันจะกลัว
เฮ้ย ที่คุยกับผีระเบิดไปแล้วอ่ะที่คุยกับผีเจ๊งไปแล้ว
ยิงเลย
ค้างไปแล้วเว้ย
เอาไอ้เหี้ย อะไรวะเฮ้ยเปลี่ยนแอมเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่องเรามีสองเครื่อง
เครื่อง เออเนี่ยหายพังแล้วนี่หายพัง
โอเคโอเค
Where are you
ลองหาอย่างอื่นไหม
Where are you
มันไม่ตอบเลย
EMF ก็ไม่5ใช่ไหม
ไม่ห้า
มีแค่สาม อะไรของมึง
ไม่น่าใช่อยู่ไกล
ใครยังไม่ได้เข้าไปคุยผีมันอาจจะไม่ได้เลือกกูเว้ย
นะกูยังไม่ได้คุยเอามาดิ
มึงคุยดิ
เอาอะไรไปดีอันนี้ออก
มีไอออกบ้างยังไงหนาว
Where are you ใครอยู่ข้างนอกมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยดิ Hello
ไปด้วยนะ
Talk to me
เชียวก้นตีนมันเยอะ
Show me yourself
ไม่โชว์
Give us a sign Hello มันชื่ออะไรนะ
Where are you
ชื่อ Where are you เฮ้ยตื้อดึง
เฮ้ยเฮ้ย
ผี
เสียงกันไป ตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบอะไร
ตอบมาเป็นข้อความแชทเลยอ่ะ
ตอบว่า
เฮ้ยฮัลโหล Show me yourself Give us a sign
อ๋อเสียงไลน์กูตะกี้เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยมันเข้าด้วย
Talk to me
ตอบมาแล้ว
มันทักไลน์มาตอบเลย
EMF เท่าไหร่
สามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
เฮ้ยเฮ้ย freezing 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 ได้ freezing แล้ว
โอเคครับครับครับ
ไอ้เหี้ย
ยูเล
งงเลย
กูไปยืนแป๊บเดียวไอออกปากพวกมึงอยู่กันยังไงเนี่ยไอไม่ออก
โอเคยูเล
ผีมันเอาพี่ต้อยวะ
เออมันชอบพี่ต้อยอ่ะ
เออ
ต้องถ่ายรูปผีไหมภารกิจ
เอ้ยฮะอ่ะทำไมถ่ายรูปผีเสร็จแล้วอ่ะ
เอ้า
ไอ้ไม่ใช่
ถ่ายไปแล้ว
ไอ้มันไม่มี quest ถ่ายรูปผีคนละ quest
สีบ้า
อันนี้ต้องเจอ ghost event อีกอัน
เอาไหมล่ะเราเจอไหม ghost event สักครั้งแล้วก็กลับเลย
ดูค่าสมองดิ ต้องหาคนค่าสมองน้อยสุดอ่ะจะเจอ
เรามีกระดานโอฮิจาไหม
ยังไม่ได้หาเลยก็คือเข้าบ้านไปเจอที่มันอยู่เลยเว้ย
เออว่ะเอาไงดีอะ จะเจอไหมหรือจะกลับเลย
เล่นกับมันหน่อยไหม
เอาดิ
อยากเอาเครื่องนี้ไปเล่นอ่ะมันเล่นไงวะ
กดเปิด
ฟังเสียงฟังที่ขวาแล้วฟังเสียง
มันจะนั่นเสียง
พี่ซุปไปพี่ไปเลยไปกันดีกว่าพี่
ไปหากระดานโออิจา
เดินเล่นในบ้านเดินเล่นหน้าบ้าน <laughs> เดินหน้าบ้านแหละ รอมันออกมา
แต่ค่าสมองเราไม่ค่อยลดยูเลมันเกี่ยวกับอะไรวะซุป
ไม่รู้แฮะ
ยูเล ยูเล เออนี่ไงยูเลอี ยูเลอีโกส
โอ้นี่ไงควันออก
การจุดเครื่องหอม
อ๋อมี
จะทำให้มันย้ายไปไหนไม่ได้
ไม่ทันละ
เฮ้ย9เลยเหรอตรงนี้ 9 เลย
มีทูบมาไหมไป
อีไม่มีไม่ได้เอามา
11 แล้ว
อ๋อจบละ
มันไม่โผล่มาเลย กินมันไฟ ฮัลโหล ไม่โผล่จริงเออหนาวจัง
หนาวจัง เชี่ยอะไรนี่
เฮ้ย
เหมือนยิ่งค่าสมองเราเยอะอ่ะมันจะไม่โผล่มาให้เราเห็นเว้ย
อยู่ดิ
เชี่ยต้องมันยาอ่อนก่อนเนาะ
ต้องเออก่อนเลย
ใช่
ต้องเออก่อนเฮีย
งั้นกลับเถอะไอ้เหี้ยมีโอกาสตายสูงว่ะไป
งั้นไปเถอะดูทีริ
เฮียแม่งเหมือนนั่นเลยอ่ะในโดนสตาร์ว่ะไอ้เหี้ยยิ่งมัน
ไม่โผล่จริงเลย
นี่มาจริงดิ
ค่าสมองลดแล้วมันจะเห็น
เฮ้ยเฮ้ยตะกี้มันขึ้น10 ตะกี้มันขึ้น10
เพื่อนในจินตนาการ
ฮะอะไรสิบ
เนี่ยมันขึ้น10เนี่ย
เอา
เฮ้ยจะล่าแล้วเออ
ผี
ขึ้น10
จะกลับแล้วโกรธ
โมโห
ล่า
เหรอ จะกลับแล้วโกรธเหรอ
เอาจริงๆเหงาเหรอผีขี้เหงาเหรอ
ไปเลยนี่ไงไปเลย
เอาผู้จ่าย
เอาทีลึกกลับบ้าน
เขาทำไม
ทีลึกไงกลับบ้านเฮ้ยลืมยกเขากลับมาไอ้เหี้ยจานตั้งหลายบาท
ไอ้คำเนี้ย
แต่ว่าผีแม่งลากมึงลงไปแบบ
<laughs>